สวัสดีค่ะอันนี้เป็นชุดไฟท้าย Swift นะคะ ปี สิบสองถึงสิบเจ็ด นะคะ LED นะคะ ยี่ห้อโซน่านะคะ ไฟท้ายชุดละ เก้าพัน บาท ฟรีส่งเอกชนนะคะ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง สี่ สี่ เก้า หก หนึ่ง นะคะ มีสี smoke นะคะ ไฟท้าย smoke แถบแดงนะคะ สีควันบุหรี่นะคะ แล้วก็สีดำ สีเคลียร์นะคะ ดำแถบแบบนี้นะคะ แถบแดงแถบขาวนะคะ แล้วก็สีแดงดำนะคะ สีดำแดง ยี่ห้อโซน่านะคะ สนใจสอบถามสินค้าเพิ่มเติมทักแชท add ไลน์ได้นะคะ อันนี้จะเอาไปส่งไปประเทศต่างประเทศนะคะ